ว่าแม่นเจ้าแรกอะใครอยู่ร้านกล้องนะ
เหมือนเดิม
เบื่อเหมือนเดิม คือพากันเบ้าไหนอย่างนี้มึงนะ
ไม่รู้วันนี้วันอะไรไม่รู้
ผัดปูใส่นมเปรี้ยวครับ ว่าเป็นเจ้าแรกของโลกประมาณ7 ทุ่ม
ประมาณ2 ทุ่มเจอกันเลยครับ
2 ทุ่มเจอกันเจ้าฮ้อนแห้งตอนน่ะ
ฮ้อนแน่อยู่
เจอกันครับ
นะ
เอาท้ายลงสาดลงไปทางไหนเนี่ย
มันได้อยี่บ่
ถัดมาทางนี้ถัดไป
เออ
มันนั่นนี่นั่นน่ะ ได้เบิดมันบ่
อยู่กลางก็บ่
วงกดมันวงกดเดี๋ยวเครื่องปรุงมันนะวะ
เอาแต่นมเปรี้ยวหรือมาเลย
เออกับเครื่องปรุง
ไฟลุกได้อยู่บ่นี่นี่ไฟลุกได้อยู่บ่
ไปเอาจองก็พ่อวัด ฮะ ฮะ ลุกแล้วเนี่ยลุกแน่นอนอ่ะ
ลูกแห้งอยู่บ่
บัว
แห้งแล้วนะครับที่นั่นน่ะ
ซุ่มอยู่นะ
โอ้ไอ้อันเบิ่งฟืนมันถือหมอก ถือหมอกนี่นะในลักษณะนี่นี่ก็คือมันสิเก็บน้ำ
ตั้งศูนย์วิจัย
ตั้งแล้วบอกตั้งหลายเที่ยแล้วก็บ่ไปเที่ยอยู่นี่
คือไม่ในลักษณะนี้มันเก็บน้ำนี่ครับ มันถือหมอกกัน
เดี๋ยวใส่บ่มีออกซิเจน
โอ้บางทีนะที่มันอยู่ศูนย์วิจัยนั่นน่ะ มา นี่ใส่ยังไงนี่ไง
ใส่แต่นมเปรี้ยวเหรอวะ
น้ำปลาใส่บ่
ใส่ตัว
ใส่อยู่ใส่อยู่
น้ำปลาซอสหอยตัว
น้ำปลาซอสหอยละ
ต้องใส่ไปนะ
ที่ยังพี่ว่า
เยอะเยอะ
บ่ไปเลย
บ่ลุกนี่เลย
ปึ๊บเลยบ่
มา เอาเฮ็ดนมเปรี้ยวเฮียซึ่งบ่
น้ำเปรี้ยวคืออันอนาถา
เปรี้ยว พวกรถมาลองมึงตัวให้จะบ่แตกแม่นเลย นี่อะไรพี่เกียร์บ่
เกียร์ เกียร์เล็กน้อย
โอเคว่าต้องไปสูบบุหรี่เลยกะ
นี่ก็ไม่ส่งกูแกงใส่นมเปรี้ยวดิมือเนี่ย
ต้อง บ้าบอคอแตกหน่อยญี่ปุ่นเด้อเว้ย
ควันเนี่ยใช่ไหม
เนี่ย
เอ้า ได้เลย
ได้อยู่บ่นี่
ตั้งย่อลง
บะมันขึ้นเล็กน้อยเลย
บึ้มแล้ววะนี่
กูเดียวกูใส่
บึ้มอยู่แล้ว
น้ำมัน
เอาน้ำใส่อยู่ไหมอยู่บ่เนี่ย
บ่
บ่มันค่อยสิบึ้มนะเนี่ย
พี่มัน
นมเปรี้ยวเทียเซงกับบึ้มแล้วเนี่ย
เอา หนึ่งสอง
เดี๋ยวหา
เขาบ่เห็นบ่วะ
แม่นมันเข้ามานี่ได้ไง
บ่ลุกบ่ลุกบ่ลุกไฟบ่ลุกไฟบ่แห้ง
เอานั่นฟืนขยับฟืนไหมนะ
มันหลายโพดอ่ะ
เอาตัวเปียๆนี่นะออกนะ เอาตัวเปียนี่ออกนะ
สวัสดีครับผม นี่เบื้องหลังของการถ่ายคลิป ทีมงานแบบเชงๆนะครับ
เอาเดี๋ยวเบิ่ง
วันนี้ก็ ผัดยังก่อนเมนูมั้ยนะ
กะเพราปูผัดใส่นมเปรี้ยว
กะเพราปูว่าท่าน
โอ้ยอยากหัวบ่เนี่ย
กินบ่ปะเนี่ย
เออ หัว
เดี๋ยวไปมาอย่างนี้
มึงเดี๋ยวไปก่อนมาไง
มันจะแตกหลายที่ละ เอาแล้วบ่ ขึ้นบ่
หนึ่งสอง เอาละ
มาเลยบ่
เออมึงขึ้นก่อนกูจะห้วยเออมึงค่อยครับ
บ่ โอ้โห
โอ้ยใส่หยังล่ะอุบาทเนี่ย
นมเปรี้ยวหลายเดียว
กะเพราปูผัดใส่นมเปรี้ยวเจ้าแรกของโลกครับ
เออโอ้ย
เดี๋ยวกินลูกไปกินลูก
มึงนั่นไฟบ่ขึ้นนะน้ำผิดคิว
แม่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 
เอานมเปรี้ยวเลย
เจ้าแรกของโลกบ่ตะกอง
คิดว่าแม่น
เออเอามาเฮ็ดอยู่แดดนี่ก็เจ้าแรกคือกัน
เออผมกับมีนี่พุ่นเนี่ยผมล่ะ
ผมกับมีบ่อยู่
เออมันบ่เก่ง
มันเป็นหยังก็บัด
พวกเข่ง
เออ
มา
เอาปูใส่เลยบ่
ปูใส่เลย
โอ้ยครับ
ปูนาตอนนี้พี่
โอ้ยปูนาปูนาบ้านเฮาเอาออกมาจากนี่เด้น่ะไอ้ไปขุดเด้
โอ้จะว่า
เอาออกมาจากหู
แม่นไอ้ไปขุด
อืม
โอ้ย โอ้ยเบิ่งไกลๆครับคุณตะกล้องโอ้ยเฮียแล้ว
เออตัวนั้นออกแล้วโอ้
ไปหมอซะไปหมอซะ
ไปไปรอดรอดเอา
เดี๋ยวกูว่า
เข่งครับ
ฮ้อนน่ะนะญาติบ่เคียงเฮ็ดหยังก็ได้มัน
เลยมาอยู่เตี้ย
แล้วว่าใส่บ่คู่บามื้อน่ะ
โอ้มันเนี่ยอยู่บ่ยามหนาวมันเกือบ
โอ้โหเสียเรื่องพญานาคบ่
เสียเงี้ยอยู่ดิ
พี่เบิ้งเนี่ยพี่เบิ้งเนี่ย
โอ้ยบังดูบังดู
โอ้ยตัวจริงอะ
โอ้ยไม่ได้วะ
บ่ฮือบ่ได้มันฟิตมามาใกล้ๆครับ ผัดใส่นมเปรี้ยวเขาจะเอาความสมจากนมเปรี้ยวเด้ตะกล้อง
เนี่ยผัดเปรี้ยวหวานนะ
ฮะ
ผัดเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวาน
มันไม่นมเปรี้ยวรสสมเลยพี่
ที่แรกเราว่าเสียนเอามานั่งมาซั่น
อืม
เลยได้นั่งทางยากด้วย
เออ
เอาปรุงเลยคุณปาปรุงเลย
ปรุงเลยปรุงเลย ปรุงเลย
โอ้นั่งนี่เขา
เออ
เอาบัดปรุงเลยบัด
ปรุงเลย
น้ำปลา
น้ำปลา มาใส่
มันว่า
มามาฝึกมา
โอ้พอดีพอดี
ไปลงไปครับเขากับปรุงแบบเป็นพัดทั่วไปนี่แมันบ่
นั่
งั้นแกเขานมเปรี้ยวมาใส่ ลองเบิ่งนะครับมันเป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอ้ยโอ้ยเฮียเบิดเลยเครื่องปรุงกว่า โอ้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ
กูเริ่มสุกแล้ว โอ้โหมันแซ่บจริงเลย
เออเสียบอยู่ตรงหัว ใส่ผักอยู่บ่ยิง
บ่
นี่สิบ่
มีเลย
นี่ไอ้ นะ มีต้นไอ้โหระพานะพอได้กินนะ
ไปเอาโหระพานี่ครับเฮ้ยเก็บไปย้อนนี่ใกล้
ฮะนะ ซื้อหลังก๊อกน้ำไปนะ
ๆโอ้หลอดไอ้นี่เนาะ ไอ้นี่นะ
อันนี้รอดดึงมา
เอาไงเอาซิดให้นะครับ เดี๋ยว เด้อ นั่นเอาไปลงมันคือตรงเงียบๆ เลย เดี๋ยว
เอาแล้วบ่
เดี๋ยวนะหาจังหวะกัน งามๆ หนึ่งสองสาม ปูผัดนมเปรี้ยวครับ เป็นเจ้าแรกเลย
เฮ้ย
ใกล้เบิดละ
เป็นไง
เนี่ย
เนี่ย
จับ โอ้ โถระเบิดวะ ใหญ่ตากล้องนี่ตีลังกาใส่ไปกับโพเด้อ
โอ้ นี่แม่นตะกี้
ใส่บ่บอกก้าวกูได้มึงเนี่ย ถูกขึ้นได้
ยัง
เอาแล้วบ่
เอาแล้วบ่
ยังมันนั่นกันให้กล้ามมันเปลี่ยนตีกันตัวกัน
ดูบ่
มัน
แต่ว่าเป็นหนืดๆดีเนาะใส่นมเปรี้ยวเนาะ
ลงพุ่น
เนี่ย อันความหนาแน่นของนมนี่มันเป็น
การตัดผมกะลีเนาะพี่ วัดผ่านไปหัว
นี่หาด
มันขารุ่นทุกตัวได้ไหมไอ้มันสุกกันบ่ครับ
เอาเนี่ยซิกไหมนะเนี่ย อุ้ยปูผัดนมเปรี้ยว
มันเพิ่งเป็นสีนี่ไว้
เอาเลยเอาเลย
ขามันรุ่นทุกตัวแล้วไหม
เลย
มึงก็หามันบ่ตายแล้วมันวนอีกเว้ย
เอาบัดถือถาดนะ เอาสุกเลยครับนี่ละปูผัดนมเปรี้ยวเอา
สุกแล้ว
อุ้ย เป็นไง
ความที่สุดเลยเว้ย
ที่สุดเลย
เออ
หอมหอม
เพราะนั้นเบิดเบียกอะหอมอย่างเดียว
เดี๋ยวเบิ่ง
ผมต้องโปรดที่หมอดิ
ยกโป้
อืม
เดี๋ยวที่ด้วย
หอมหอม
เอามาให้ดูไปแล้วคู่ซิกแล้ว ไอ้เห็นไหมตามดู ยังไง เดี๋ยวให้มันนั่นเย็นค่อยกินค่อยได้ของง่ายให้
มื้อแลงค่อยว่ากัน
ฮะ
มื้อแลงก็ได้
ว่าเอาอย่าง
ปฏิสาบกันนึงที่หาโอ้ยปูโหลืมเอาไว้เนาะใส่ตำจากตัวเนาะ
เออ
ไปแล้วโยนลงทุ่งแล้วมันนึง
ไอ้ตามยัง
ตำปู
ตำรถไปไหนของไอ้น่ะ
ฮะ
ตำมันเนี่ยตำเลยนะให้บักไอ้ซี่เขากล้องน้ำพะนะเดี๋ยวนะของไอ้นะ
มา
ซี่เขากล้องน้ำให้ได้เห็น
นั่งใส่หุ้มเพียรถอ่ะ
เออ
ใครมามักเดียด
ม่วนนิดเดียว เอ็นซี่เขากล้องน้ำมันสิให้ดึงแกน้ำกัน